ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนานนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม แอมขยาย แอมประกาศนะครับ ยี่ห้อ NPE วันนี้จะพามาดูอาการเสียที่พบบ่อยครับของเครื่องนี้ ของเครื่องตัวนี้ครับสอง สอง สอง สองรุ่นนี้ พบบ่อยมากครับ อาการมันก็จะประมาณว่าเปิดเครื่อง ติดทุกอย่างครับ เปิดเครื่อง เครื่องทำงานปกติ ไฟขึ้นไฟอะไรทุกอย่าง แต่เสียงไม่ดัง ครับ สองเครื่องนี้เหมือนกันเลยครับ เสียงไม่ดัง เปิดเครื่องปกติทุกอย่างเสียงไม่ดัง เช็ค ขยาย เอาพุทแล้วไม่ช็อต ฟิวส์ไม่มีตัวไหนขาด ปกติทุกอย่างครับ แต่ไม่ดัง <laughs> ถ้าเป็นอาการแบบนี้ครับ ก็มีอยู่จุดเดียวครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็นที่ตัวนี้ นี่ครับ ไอ ซี สี่ห้าห้าหก ครับ นี่ครับ สี่ห้าห้าหก ครับผม อาการมันก็จะคือเปิดเครื่องติดปกติทุกอย่าง ไฟปกติ ไม่มีช็อตไม่มีอะไร เครื่องทำงานปกติแต่ไม่มีเสียงครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ ซี ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้คือผมเปลี่ยนเรียบร้อยครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีช็อคเก็ต ครับ มันจะไม่มีช็อคเก็ต ไอ ซี มันจะเปลี่ยนยากนิดหน่อยครับ คือต้อง รื้อ หมดเลย ครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้รุ่นพัน ตัวนี้ยิ่งรื้อยากครับ ต้องรื้อออกหมดเลย ก็ได้เปลี่ยนแล้วก็จับใส่ช็อคเก็ตไปเลยครับ เผื่อเป็นมาครั้งหน้าก็จะ ไม่ต้องได้รื้อครับ ถอดแล้วก็เสียบ ไอ ซี ตัวใหม่เข้าไปได้เลย ครับผม ตอนนี้อาการที่พบมากครับ พบบ่อยของ NPE ครับ พวกแอมประกาศ แอมหอกระจายข่าว เจอบ่อยมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนตัวเดียวครับ ใช้งานได้ ครับ อย่างอื่นไม่มีตัวไหนเสียครับ นี่ครับ สองตัวนี้ อาการเดียวกันเลยครับ เปิดติดไม่มีเสียงครับผม ตัวนี้คือตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เขาจะไม่ได้ใส่ช็อคเก็ต ไอ ซี มาให้ เราต้องทำการรื้อหมดเลยครับ รื้อหมดเลย รื้อออกใหม่หมดเลย เพื่อจะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวเดียวตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วผมก็จับใส่ช็อคเก็ต ไอ ซี เข้าไปด้วยครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.